อยากมีบัตรนายหน้าประกันวินาศภัย แบบนี้อยู่ใช่ไหมคะ สำหรับเพื่อนๆและพี่ๆที่อยากสอบบัตรนายหน้าประกันวินาศภัย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดี วันนี้โค้ชแหม่มแนะนำให้เพื่อนๆสมัครเป็นสมาชิกกับทางศรีกรุงโบรคเกอร์ก่อนนะคะ เพราะการเป็นสมาชิกที่ศรีกรุงโบรคเกอร์ จะมีทีมโค้ชคอยแนะนำวิธีการจองสอบและวิธีการเตรียมตัวสอบอย่างถูกต้องให้ค่ะ และก็จะได้รับสิทธิ์ติวสอบกับทางบริษัท และยังมีคู่มือติวสอบ วิดีโอติวสอบ และแนวข้อสอบให้กับสมาชิกด้วยค่ะ ก็จะช่วยให้เพื่อนๆและพี่ๆสอบผ่านได้ง่ายมากขึ้นเลยค่ะ ทั้งนี้เพื่อนๆและพี่ๆจะได้รับคู่มือเตรียมตัวสอบและแนวข้อสอบจากโค้ชแหม่มหลังจากที่สมัครเป็นสมาชิกศรีกรุงโบรคเกอร์ทันทีเลยค่ะ และก็ได้รับสิทธิ์ในการอบรมขอรับใบอนุญาต ขอต่อใบอนุญาตครั้งที่ หนึ่ง ครั้งที่ สี่ ในราคาสมาชิกของการเป็นสมาชิกศรีกรุงโบรคเกอร์เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆและพี่ๆสนใจอยากจะสอบบัตรนายหน้าประกันวินาศภัย และอยากได้พี่เลี้ยงคอยให้คำแนะนำเรื่องการจองสอบ สามารถติดต่อทักหาโค้ชแหม่มได้เลยนะคะ